สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็ได้ไปแล้วนะครับกับ Gojo Satoru ครับร่าง shiny นะครับ บอกได้เลยว่า damage เนี่ยจัดจ้านในย่านนี้นะครับ ก็เห็นว่าหลายๆคนนะครับ อยากรู้ว่า Gojo shiny เนี่ยมันดีจริงไหมมันแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะฮะพี่ขอแบบถามความสงสัยส่วนตัวว่าทำไมต้องใส่ชุด maid ทำไม Gojo ต้องใส่ชุด maid ครับทุกคนผมโอ้รู้สึกปวดใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ กับตัวละครที่ผมชอบเนี่ยฮะก็ผมเพิ่งไปติดตามดูมานะ เรื่องจูจุสึโนะไคเซนเนาะมหาเวทผนึกมารก็ ชอบตัวละครนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ปั่นดีนะครับ โอเค เราไปดู damage กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับร่างธรรมดานะครับ ที่ยังไม่ได้เป็น shiny จะอยู่ที่เริ่มต้น 160 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น shiny เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 290 นะครับ แล้วถ้าเป็นเลเวลสูงนะครับ เอาที่ 135 เลยแล้วกันนะ ก็ base damage ตอน 135 นะครับ อยู่ที่ 400M นะครับ แล้วก็ร่าง shiny อยู่ที่ 710M ครับ โหทุกคนเกินไปเปล่า damage ขนาดเนี้ย แบบ บ้านแหลกนะครับ แบบว่าถ้า Gojo เดินเข้าไปนี่ทุบทีบอสนี่แบบไอจิขยีอยู่ให้แหลกเลยนะครับสำหรับเวล150 นะครับ ร่าง shiny 3.7B ร่างปกติ 2.1B โอ้โห ถ้ามีร่าง shiny พี่ว่านะ อาจจะโซโล่ 72 คนเดียวไหวนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดู skill ของ ทั้งสองร่างเลยนะครับ ก็ดูพร้อมกันไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ก็ใช้เวลาโจมตีประมาณ 8 ฮิตนะครับทุกคน ตอนนี้ Gojo กำลังปะทะสุคุนะอยู่นะครับ เป็นไงซูคุมะนะครับ ตอนนี้เป็นซูคุมะไปแล้ว ครับผม ก็จะเป็นไอเนี่ยนะครับท่าที่มันรวม พลังทั้งสองนะครับ แล้วก็จะปล่อยไสยเวทสีฟ้า เอ้ย สีม่วงนะครับ ที่แบบว่าเป็นความว่างเปล่าเนี่ย ในเมะนี่แบบกลืนพื้นดินหายไปทั้งแถบนะฮะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่สวยมากเลยนะสำหรับพี่ เนี่ยแบบเวลาที่ skill มันออกไปใช่ป่ะ มันมีแบบว่าคลื่นสั่นๆด้วยนะ แบบรู้สึกได้ถึงความรุนแรงนะ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยพอปล่อยออกไปมันจะแบบเหมือนมันบีดอากาศเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ มันเหมือนบีดอากาศนะครับ อันนี้พี่ก็เปิดแบบว่า HD แล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Gojo Satoru นะครับ ส่วนแล้วพี่ก็คิดว่าถ้าใครสามารถหา mythic shiny ได้ครบ 5 ตัวนะครับ ก็ควร craft นะครับสำหรับ Gojo Satoru นะครับ ขอโทษทีนะฮะลิ้นพันกันอย่างยิ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาพี่ไลฟ์น้องๆจะได้เข้ามาเป็นคนแรกนะ แล้วก็ให้พี่แบกดันนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันนะครับ คลิปถัดไปเราจะมารีวิวตัวอะไรนะครับผม แล้วถ้าใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรเป็นพิเศษนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดี เจอกันครับผม